สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่าน เข้าสู่ช่องโต้ง วาไรตี้อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประสบการณ์หลอนชาวต่างชาติ อี พี ที่สอง ซึ่งผมก็ได้แปลเรื่องราวลึกลับ รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับผี หรือสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ของชาวต่างชาติ ที่เขาได้โพสต์และก็คอมเมนต์เอาไว้ในเว็บไซต์ต่างๆครับ รวมไปถึงเว็บอย่าง quora dot com แล้วก็ต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังประสบการณ์หลอนชาวต่างชาติ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับประสบการณ์หลอนชาวต่างชาติ อี พี ที่สอง คลิปนี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณอิมรานมีซา จากประเทศอินเดีย ซึ่งเรื่องราวนี้มันได้เกิดขึ้นกับเขาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ตอนนั้นเขาอาศัยอยู่ที่เดลี มันเป็นค่ำคืนวันพุธ หลังจากการทำงานที่ยาวนานของเขาในวันนั้น ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาประมาณหกทุ่มครึ่ง ซึ่งมันดึกกว่าทุกวันที่ผ่านมา บ้านของเขาอยู่ห่างจากที่ทำงานประมาณ ห้า กิโลเมตร โดยในแต่ละวัน เขาก็จะนั่งรถไฟใต้ดินและเดินต่ออีกเล็กน้อย เพื่อกลับที่พักของเขา สำหรับวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เขาลงจากรถไฟใต้ดินที่สถานีอินเดอร์ล็อก และจากสถานีนี้ถึงที่พักของเขา มันอยู่ในระยะทางที่เดินได้ไม่เหนื่อยมากนัก และเขาเองก็คิดว่าค่ำคืนนี้เหมาะที่จะเดินเล่นเพื่อสูดอากาศที่บริสุทธิ์ เนื่องจากบรรยากาศตอนนี้มันเงียบสงบ และไม่มีรถวิ่งไปมาบนท้องถนน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากที่จะพบกับความเงียบสงบแบบนี้ ในเมืองที่มีคนพลุกพล่านอย่างเดลี เขาเดินไปด้วยความเพลิดเพลินและดื่มด่ำกับบรรยากาศในยามค่ำคืน ที่มีแสงไฟสลัวสลัว จนมาถึงสะพานข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่ง สะพานแห่งนี้มีท่อระบายน้ำเสียจากในชุมชนลงสู่แม่น้ำ และในขณะที่เขากำลังเดินข้ามสะพานอยู่นั่นเอง ในมุมมืดของสะพานนั้น เขาก็ได้เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังนั่งก้มหน้าอยู่ ซึ่งนั่นมันทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นใบหน้าเธอได้อย่างชัดเจน เขาอดสงสัยไม่ได้ว่า ดึกดื่นขนาดนี้ทำไมเธอถึงได้มานั่งอยู่ที่นี่เพียงลำพัง หรือเธอกำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ เพราะที่สะพานนี้มันเปลี่ยวและมืดมาก ซึ่งในตอนนั้นมีไฟถนนที่สามารถใช้ได้เพียงดวงเดียวบนสะพาน เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหาเธอ แล้วถามเธอว่า เธอต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือไม่ เพราะมันดึกมากแล้ว และไม่ปลอดภัย หากจะอยู่ที่นี่เพียงคนเดียว หากมองจากลักษณะภายนอกที่เขาเห็นเธอนั้น ก็ดูไม่มีอะไรผิดปกติ เธอสวมเสื้อผ้าในแบบที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป หลังจากที่เขาได้ถามเธอไปแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็ได้เงยหน้ามองกลับมาที่เขา เธอมีใบหน้าที่ขาวซีด ดวงตาของเธอดูเศร้าหมอง และเธอกำลังร้องไห้ ผู้หญิงคนนั้นเธอขอผ้าเช็ดหน้าจากเขา ถึงแม้เขาจะรู้สึกตกใจอยู่บ้าง แต่เขาก็หยิบผ้าเช็ดหน้าเพื่อที่จะยื่นให้เธอ ในขณะที่เขากำลังยื่นผ้าเช็ดหน้าให้เธอนั้น ก็มีเสียงลุงคนหนึ่งทักมาจากด้านหลังของเขา แล้วถามเขาว่า เขากำลังคุยกับใคร เขาได้หันไปตอบลุงว่า ผู้หญิงคนนี้เธอกำลังมีปัญหาอะไรบางอย่าง ลุงท่านนั้นจึงถามด้วยความสงสัยว่า ผู้หญิงคนไหน เขาจึงหันกลับไปดูหญิงสาวที่เขากำลังคุยด้วยเมื่อสักครู่ ซึ่งเขาก็พบแต่ความว่างเปล่า เธอนั้นได้หายไปแล้ว เขาได้แต่คิดในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่ฉันโดนผีหลอกอยู่หรือเปล่า เขารู้สึกตัวเย็นเฉียบ และขนลุกไปทั้งร่างกายของเขา ลุงท่านนั้นจึงบอกว่า เราอย่าอยู่ที่นี่เลย ให้รีบกลับไปที่พักดีกว่า แต่เขานั้นก็ยังย้ำกับลุงท่านนี้ว่า มีผู้หญิงอยู่ที่นี่จริงๆนะครับ ผมเห็นเธอกับตาเมื่อสักครู่ ลุงจึงได้บอกกับเขาว่า ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เราไปจากที่นี่ก่อน เดินมากับผมนี่ ว่าแต่คุณได้ให้อะไรกับผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า ซึ่งเขาก็ได้บอกลุงว่า ผมยังไม่ได้ให้อะไรกับเธอครับ แต่ตอนนั้นเธอกำลังขอผ้าเช็ดหน้าจากผม และผมก็กำลังจะมอบให้กับเธอ แต่คุณลุงก็ได้เรียกผมก่อน ลุงจึงบอกว่า เป็นโชคดีมากเลย ที่คุณยังไม่ได้ให้อะไรแก่เธอไป ด้วยความสงสัย เขาจึงได้ถามลุงว่า เพราะอะไรครับ ทำไมคุณลุงถึงว่าผมโชคดี ลุงจึงได้เล่าให้เขาฟังว่า ที่สะพานแห่งนี้มีเด็กผู้หญิงฆ่าตัวตายที่บริเวณท่อระบายน้ำ และมีหลายคนที่เขาเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ที่สะพาน และเธอก็มักจะขอสิ่งของต่างๆจากพวกเขา และติดตามพวกเขากลับไป เพราะฉะนั้นบนสะพานแห่งนี้ในยามค่ำคืนที่คุณเดินมาเพียงลำพัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือมีสิ่งผิดปกติอะไรที่สะพาน คุณอย่าหยุดหรือสงสัยอะไรกับสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น เขารู้สึกขนลุกอีกครั้ง หลังจากที่ได้ยินเรื่องเล่านี้จากลุง และเขาได้แยกย้ายกับลุงเพื่อกลับที่พัก ซึ่งลุงท่านนั้นก็เพิ่งกลับมาจากการทำงานเช่นเดียวกันกับเขา เขากดกริ่งเพื่อเรียกเพื่อนที่พักอาศัยอยู่กับเขาให้เปิดประตูให้ และไม่นานเพื่อนของเขาก็ได้เปิดประตูให้กับเขา แล้วถามเขาว่า สงสัยวันนี้งานเยอะเลยนะ ถึงได้เลิกงานซะดึกเชียว แล้วผู้หญิงที่มากับนายด้วยเป็นใครเหรอ เขารู้สึกตกใจ จึงรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน พร้อมกับขอให้เพื่อนรีบปิดประตู หลังจากที่ปิดประตูแล้ว ด้วยความสงสัย เพื่อนจึงได้ถามเขาว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรือเพื่อน แล้วเธอคนนั้นเป็นใคร ทำไมนายถึงไม่ให้เธอเข้ามา เขาจึงได้บอกกับเพื่อนของเขาว่าไม่มีอะไรหรอกเธอก็แค่เดินมาส่งฉันน่ะ ซึ่งเขายังไม่อยากเล่าให้เพื่อนฟังในคืนนี้เพราะไม่อย่างนั้นคงจะเป็นการสร้างบรรยากาศที่น่ากลัวเกินไปจนทำให้นอนไม่หลับ และคืนนั้นเองเขาก็ได้ขอเข้าไปนอนในห้องของเพื่อนเขาโดยบอกว่าเขารู้สึกไม่สบาย และจากเหตุการณ์ที่เขาได้พบเจอก็ทำให้เขานอนไม่หลับจนถึงรุ่งเช้า และเช้าวันนั้นเขาก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนเขาฟัง ซึ่งตอนแรกเพื่อนของเขาก็คิดว่าเขาพูดเล่น แต่ต่อมาถึงได้รู้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นมันคือเรื่องจริง และเขาต้องรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่หลังจากนั้น ไม่มีเรื่องที่เลวร้ายอะไรเกิดขึ้นกับเขาและเขาก็ไม่เคยพบเจอกับเธออีกเลยและนั่นอาจจะเป็นเพราะว่า เขายังไม่ได้มอบผ้าเช็ดหน้าของเขาให้แก่เธอ ครับและนี่ก็คือประสบการณ์หลอนชาวต่างชาติ อี พี ที่สอง ที่วันนี้เราได้แปลแล้วก็เรียบเรียงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ ถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ